เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวจะพาพวกมันไปตายกันให้หมดไม่จอดให้ด้วยจะขับไล่ขับวนอยู่อย่างนั้นนะ
I love you love you อ๋อ
หัวกู โอเค
โอ้ใคร
ทำไมกูวาร์ปวะ รถกูวาร์ปอะไอ้เหี้ย
อุ้ยกูเหลือเชื่อ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตรงนี้น็อก
กูเหลือเชื่อไอ้นี่
ขอแนะนำระบบสมาชิกจาก Food Panda ชื่อว่า Panda Pro เดี๋ยวจะมาสมัครให้ดูกัน เดือนละ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่สิทธิพิเศษเพียบประกอบไปด้วย พิเศษสำหรับเดือนกุมภาเท่านั้น หนึ่ง ได้สิทธิ์ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน สองร้อย บาทสำหรับค่าอาหารและช็อปจำนวน สอง ครั้ง สอง ได้สิทธิ์ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน ห้าร้อย บาทสำหรับช็อปจำนวน หนึ่ง ครั้ง สิทธิพิเศษทั่วไปส่งฟรี สิบ ครั้งต่อเดือน ลดค่า Delivery อาหารสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับร้านที่ร่วมรายการ ถ้ารับอาหารเองลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Panda Mart และช็อปสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อทานที่ร้านที่ร่วมรายการ ซึ่งเป็นบริการใหม่พิเศษสำหรับสมาชิก Panda Pro สำหรับใครที่สมัครรายปีลดไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งคุ้มมากๆ สิทธิพิเศษอย่างนี้เพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ รีบๆไปสมัครกันเลย
เคยไปซายุริไหมครับไม่เคยครับไม่เคยพี่ดีเขาเคยไปหมดแล้วครับ
ใช่มัน ไม่เคยครับไม่เคยครับพี่ก็ไม่เคยพี่เป็นคนดีอะพี่ไม่เคยเข้าแบบอาบนงอบนวดอะไรอย่างงี้พี่ไม่เคยเข้าเลยพี่แบบไม่ได้ร้อนตัวด้วย
เคยพี่เคยเข้าเล้าไง
อ่ะเข้าแล้วว่าเคยเพราะว่าพี่นุ๊กเป็นคนพาพี่เข้าไป
คือพี่ไปเรียกหญิงไง เฮ้ยอะไรอย่า mention ถึงพี่ผมครับ
อะไรก็ก็พูดความจริงครับพี่นุ๊กพาผมเข้าไปครับไอ้เหี้ย
พี่ผมไม่เคยพาไปในสิ่งที่ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะ
จริงคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
เข้าใจปะ
ไม่เห็นคนทำนะ มีปะวะ
มีมีที่หนึ่ง
ยังยังไม่เห็นคนทำนะ
อ่า มีมีมาลงข้างนอก
อ๋อมันลงข้างนอกพี่มันลงใจเย็นสอง
เฮ้ย ทับใครวะน่ะ
หลังสนามมวยมีตัวหนึ่ง
ซูเหรอ
พี่ดีอะดิวิน วินนี่อะ
ครับพี่แต่ว่าพี่
เฮ้ยเหนื่อย
คือเดี๋ยวนี้ก็คือเอาตัวแฟนมาเก็บแรงแล้วหรือยังไง
เปล่าเปล่าจะเอามาปั่นคนพี่เอามาปั่นคน
เฮ้ยไอทีมาเอา ตัวนี้หน่อยดิ
กูจะหลุดเฮ้ยบ้านไม่มีปืนเลยสัตว์
เล่นกับเอ่อ ดี ที ออนไลน์แล้วก็ เป็นอันนี้คนหนึ่งเป็นเป็นดาราครับดารา ช่องสาม
คนนี้ครับ
เฮ้ยคาสิโนชั้นสอง น็อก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 
กูโดนลาด
อยู่อะอยู่ชั้นสองไง ก็คือกูลุยเลยนะ
ซ้ำไปแล้วมั้ง
คือกูใส่สุด
ไม่ไม่มีอีกมีอีก
ไม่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 
เฮ้ยผมมีสองตัว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุยอะไรวะน่ะ
หนึ่ง มันไล่ผมพี่
ออกซ้ายมาแล้ว
เฮ้ยเสียงใครวะไอ้สัส
โอ้ยเฮียชักแม็กเฮียอะไรนานชิบหายเลยสัตว์ใครที่เข้ามาฝากกด notify นะใช่ครับจะขอบคุณมากๆนะครับมันแบบ
ไม่รู้ว่าช่วยไหมแต่ทำทำไปก่อน
ตามตามกระแสฮะ
คือแค่เห็นนะก็รู้สึกดีแล้วอะเวลาใครกดให้อะอันนี้อันนี้พูดความจริง
โอ้โหโหโหยังยังยังไม่เลิกบูธ
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูออกจากอันนี้ไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมออกจากรถไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะ
ไอ้เหยียบดิเหยียบดิ
กูออกละดูไม่ออก
เชี่ยอะไรเนี่ยเอาออกได้นี่หว่าสัตว์กูนึกว่าออกไม่ได้กูจะตายแบบอะไรก็ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปตายกันให้หมดเลย
คืนนี้ก็ได้พี่โอย
เวลาขับรถไม่รู้จักขับเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวจะพาพวกมันไปตายกันให้หมดไม่จอดให้ด้วยกูจะขับไล่ขับวนอยู่อย่างนั้นนะ
I love you love you อ๋อ
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักขับรถ แก้เผ็ดด้วย
ไอ้
เฮ้ยคน
ไม่ขับรถนั่น
มามึงโดดลงมาเลย
หัวกู โอเค
เอาใครจอด
ทำไมกูวาร์ปวะ รถกูวาร์ปอะไอ้เหี้ย
อุ้ยกูเหลือเชื่อ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตรงนี้น็อก
กูเหลือเชื่อไอ้นี่
เชี่ยไม่รู้จัก
พี่บา
พี่บาส
ขับ
สมึงดึงเพื่อน
ดึงก่อน
รถกันเลย
ก่อนสิโง่มึงไม่ดึงเพื่อนล่ะ
ไอ้นี่มันขับรถชนผม พี่
อ่ะกู
เหี้ยไม่สนใจ
บาส
ไม่รู้ว่ามันน็อกตรงนี้
เพื่อนเลย
แม่
โอ้โห
แม่งไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
ดูเพื่อนรอบทางเลย
ไม่ดูเพื่อนไอ้สัตว์ถ้ากูขับรถชนไอ้ทูด่ากูอีก ดีนะเป็นพี่ดี
เฮ้ยโอ้โหดาดฟ้า เชี่ย
พี่ดีอยู่ดาดฟ้าละ
เสียวมึง เออ nice nice
มีออมออมขวาให้อยู่มีรถมาที่ใหม่นะ
ใช่
โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ยเฮียกับโดนร้ายสัส
อีสัตว์อีกสองวิจะเสร็จเฮ้ย
โอ้ถ้ากูไม่หลบกูน็อกนะไอ้ทีมดูปืนเอ็ม
แม่งยิงไอสัตว์แม่งหายิงกูอีกแล้ว
เค
กูขอโทษเพื่อนกูขอโทษ
โอ้ยเกาะไม่มีแล้ว
ต้องต้องเอารถไปทีมว่ะกูว่าตีเดียวกันว่ะกับตึกเหลืองเอ้ย
ไม่อ่อนโยนเลยนะโอเคขอโทษ เฮ้ยเฮีย หน้าตรงนี้เลยเหรอ สัตว์
อ๋อฮะ
กูงงเลยไม่ผมไม่รู้ว่าหน้าชิดกำแพงชิดขนาดนี้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำแพงน็อกกำแพงน็อกกำแพงน็อก
พี่ไม่ได้บอกเองพี่ไม่ได้บอกเองบ้าชุบหน่อยบ้าชุบหน่อย
เน็ต
ดึงได้ปะทีมดึงได้ปะ
ดึงดึงพี่บาสมึงดึงเพื่อนก่อนดิ
ดูแล้วรอพี่ดีคันมาอยู่
ไอ้นี่มันจะสโมกมาช่วยเพื่อนละมันอยู่บ้านนี้มั้ย
ปลาซ้ำไปแล้วเออไม่กู
อ่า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 
เฮ้ยรีบไปช่วยรีบไป
ปลาซ้ำไปแล้วนะเว้ย
เยี่ยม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 
ช่วยทีมก่อนรีบไปช่วยทีมก่อน
ซ้ำอะไรล่ะมันยังอยู่
หน่อยเฮียรีบช่วยทีมก่อนรีบทีมก่อนรีบช่วยทีมก่อนรีบช่วยทีมก่อน
เฮ้ยหัวแตกแล้ว
น็อกน็อกน็อก
ไม่ข้างบนต้องปั๊มยาข้างบนต้องปั๊มยาสวย
น็อกน็อกแล้ว
เราก็มาหากัน
เดี๋ยวฟอร์มพี่โคไว้หน่อยเดี๋ยวฟอร์มเอง
จนเจอ
แหมพอน็อกและโวยวายจังเลยไอ้เหี้ย
กูอยากปาระเบิด เฮียกูอยากปาระเบิดใส่แม่งมากเลย
พี่บาสแม่งไม่เคยสนใจเพื่อนร่วมทีมเลย
เอออันนี้พูดจริงเลย
อืมเนี่ยไม่ผล แม่กูเนี่ยเป็นคนดึงอยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะน่ะน้อยอีกแล้วก็เป็นกูอีกอะ
กูเองกูเองอันนี้กูเอง
ที่มันยิงมึง
มึงเจอกูตอนนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวที่น็อกข้างหน้า
อะเหลือตึกเหลือง
แม่นมากนะใช่ไหม
ที่ยิงทีมอ่ะ
ข้ามได้ปะวะ
มาอีกสักรอบ
กูข้ามกูปะรอฝนตึกเหลืองมา
ข้ามได้
ผมข้ามให้ผมข้ามให้
มาข้าม
มาอีกสักรอบมา
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตึกเหลืองตึกเหลืองมันลงมาดึงแล้ว คิดว่านะใช่
กูไปลุยดีฝ่า
อยู่กระจกเยอะ
ผมมาแล้วครับ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเค
เอ้าไอ้เหี้ย
ชิบหาย
กระจกเยอะวิ่งมาโอ้โหกูยิงไปสี่เมตรเลยนะไอ้สู
โอ้ ย
เออผมก็ยิง
กูเอง
หลบได้
ผมก็ถึง
กูเอง
หลบได้
ถามไงว่า
ไม่ต้องห่วง
หลบได้
ทำไมไม่น็อก
หลบได้
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบพี่ดีผม
เออ
ข้างหน้าอีก
หลบได้
พี่ไม่มียาแล้วว่ะ
ดึงฟูไป
ไม่มียาเหมือนกัน เฮ้ย
เจ็บ โอ้โหแล้วกูโดนลาก
โอเค
อยู่ตรงบันไดพี่ขึ้นมาแล้วชั้นสอง
อยู่ตรงไหน
ดึงยาทายาอยู่ห้องผม อย่าฟาร์มกูนั่นฟาร์มกูได้
เดียบ พี่เนยสวัสดีครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับพี่เนยผม
โทษว่ะ
ทีแรกมันยังไม่ฟาร์มหรอก
เจ็บอะไรวะพี่บาสผม เอ็ม เจ็ด ยิงไปตั้งสองสามนัด
เออแต่เมื่อกี้ใครขับรถไม่รู้ขับรถโคตรโหดเลย
แหลกมันแหลกมันแหลกพี่ขับเองมันแหลกมัน
ตอนขับตอนรถ
จน
แหลกมันเบรกไม่ได้เลยช็อตนั้นอะ
จนซูน็อกด้วยนะประเด็นอะ
มันเบรกไม่ได้เว้ยกูกดเบรกแล้ว มาแค่ไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่มึงไม่รู้จริงนะ บ้านนี้มีคน คือมันโชคร้ายหรืออะไรวะมาบ้านที่มันมีคน บ้านเยอะแยะไม่ไป น่าสงสารเขานะครับ อันนี้คือเงียบอะไรกันเอ่ย เงียบกันหมดเลยตั้งสมาธิกันอยู่เหรอ ฮัลโหลหัวไร ฮัลโหลหัวไร คือตั้งสมาธิกันหรืออะไร
กินข้าวกินข้าวนั่งดูอยู่
อ๋อ
นั่งดูอยู่ห่างๆไงสมาธิสมาธิ อันยองขอบคุณนะครับขอบคุณยี่สิบดาวด้วยนะครับคุณ พุทกี้ พุทกี้ใช่ปะพุทกี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณยี่สิบดาวด้วย
บ้านเศรษฐี
เฮ้ยกินไก่นะอันนี้กินไก่นะตอนเนี้ย
กลางเมือง เอออยู่แล้วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
ถ้าไม่กินไก่พี่พี่จะกินหมัดผมแน่นอนนะ
โอเค
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่รีบกินไก่ให้เลย
โอ้โห
อ่ะพี่เช็คแล้วบ้านนี้ไม่มีหายห่วง เรีย เรีย เหลือกี่คนวะเหลือเจ็ดคน เฮียหน้าพี่เต็มเลย
เสียงคนอื่นพูดมันก้องก้องเนี่ยตอนนี้เสียงสะท้อนอ่ะผมหาวิธีแก้อยู่ เออแป๊บนึงนะครับ มอนิเตอร์ เออ
ไปไหนแล้ววะ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้เสียงเกมหายปะได้ยินเสียงสะท้อนอยู่ปะ ลองฟังดู ลองใหม่ลองใหม่ คอนนะยังยังเลยอีกอีกยาวไกลเลยพี่ อีกประมาณสิบห้าล้านชาติอ่ะกว่าจะคอนอ่ะ
ขอบคุณนนติฟายด้วยนะครับ notify ด้วยครับนนนานะมัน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 ปืนอะไรวะเมื่อกี้ ได้ฟังเสียงปะ
เสียงพี่ดีกล้องเหรอ
เอ็มสองสี่
ตอนนี้ปกติยัง
เอ็มสองสี่
โอเคโอเค
หรือเอดับวะ
อุ้ยเฮีย
เอดับอะเก็บเสียงเอดับอะเก็บเสียงแต่เอ็มสองสี่
กูไปฟังของ
แม่กูเจ็บ
อะไม่เก็บเสียง
ของกูเองก็ได้
เลยสัตว์กูเจ็บเลยช็อตเนี้ย
สองกระบอกนะแต่ในเล็งมึงอะ
อืมอืม เจ็ดคนเหลืออีกห้าคนไม่รู้อยู่ไหน
สวัสดีครับคุณเพชรลดาสวัสดีครับกุจจีเหรอฮะอ๋อเรียก
อ๋อเสียงปกติ
อ๋อชื่อกุจจีผมเรียกกุกกี้
พี่นะฮะ กล้องกล้องดิกูก็งงกล้องฟ้าเฮียอะไรวะ
เปลี่ยนชื่อครับวันนี้ผมเปลี่ยนชื่อให้ละ
อ่อน ไอ้เฮียรถเฟียสมันบอกเราอ่อนวะ มึงกลับมามึงก็อ่อนแล้วตอนเนี้ย พี่ทีมว่าใครจะลงบนลงดอเลวานปะปีเนี้ยไม่รู้วะ ไม่รู้เลย
มันไม่มีแล้วเนี่ยที่นี่
กล้องกล้องงงเลยกล้องกล้อง เฮ้ยนั่นคืออะไรคือมันไม่มาชาร์จพี่สักทีหนึ่งหรืออะไร
มันกลัวมันกลัว
แม่งเอ้ย
ให้มันกลัวหน่อยเถอะวะ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป
ให้มันกลัวหน่อยเถอะ
ตอนนี้พี่ตอนนี้
แม่งตลกปะเนี่ย
จะเป็นนักกับเพลงจะเป็นเมาโชว์นักกับเพลง
ภาษาเวว่านะพูดเพราะ เอ้ย
จะเป็นเมาโชว์นักกับเพลงกันดี
เฮ้ย
คดีเป็นอะไร
เงียบๆดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแดดดี
เฮ้ย บอกลูกเงียบๆดิตะบานอย่าให้พี่ต้องลงมือ
ลูกทีมเปล่าเมื่อกี้
เด็กกลับมาเลี้ยงกันดิเดี๋ยวแยกเห็น
อ่าพี่ต้องลงมือ
เฮ้ย
อ่า อ่าแค่
ดอลลาร์มานั่งนี่มา
วิ่งหาคนอยู่
ดอลลาร์มานั่งวนนี้มามา
ไม่เอาจากเขาเล่นเลย
โอ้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 ตัดเล็บไหมเดี๋ยวป้าตัดเล็บให้
นะคะ ขับรถ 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 ขับรถ
ไม่ขึ้นยังไงวะ
อุ้ยอุ้ยลืม
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อย่านะอย่านะกูว่าแล้วไงล่ะ
ใช่เปล่าอ้าวโห
ไม่เซียนไง
อ่าไม่เสียหนอไม่เสีย มีเวลาทำเทไปในการขึ้น <laughs> ไม่อ่อนโยนกันอ่อนโยนแล้ว ที่เล่นแผนควบคุมหนึ่งแผนควบคุมหนึ่งครับ ฝึกฝึกฝึกเราคนเราต้องรู้จักฝึก
ต่อยต่อยต่อยแมว
ว่าหล่นอีกเชื่อกูไหม นี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวนี้มันไม่มีปุ่มวิ่งขึ้นมาแล้วไง
นี่ไงล่ะ
เอามาเอามาอย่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 ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
มึงไปกดดันมันนะทีม ไปที่ขวาคน หยอก
มาเลยมาเลยอยากยิงอ่ะ มึงคิดดูไอ้เหี้ยเจ็ดคนคือแม่งก็ไม่กูก็กระโดดอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วแม่งยังไม่ยิงกันเลยสัตว์
ไม่อยู่ฝั่งบ้านคนรวยเปล่า
อ่า วิ่งหาก็ได้
เอาคือไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วมันอยู่นอกวง เข้าเลยแล้วกัน
หูข้างหน้าน่ะเต็มเลยปะ
เออพี่เห็นละ
ขวามืออะเนินขวา
มันถือไฟว่ะกูถือระเบิด
โอ้ยซูมเข้าหน้า
เฮียถามจริง
อย่าไปหาเล่นนะไอ้เหี้ยฟูจิระยะเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจครับ
มันก็ยิงพี่ไม่โดนนะ ยู เอ็ม พี ด้วย
อืมอืมอืม
เออ ซูมไปยิงไข่ตะเกียพี่ดีกูอะลิงไข่มันละ
อุ้ยเรียบร้อยช็อตนี้
เนี่ยตายไม่น่ารอดถ้ารอดก็เกิดโอ้โห
รอด กูรอดกูรอด
เหลือเชื่อไอ้ตัวยิงไอ้พี
มึงว่าไงไว้ทีมไอ้เชี่ย
่
ควยหนึ่งแม็กกอซ่าไอ้เหี้ยมึงแรงควยเลยวะที่กูจี
เหี้ย
ตาย
ออก
ตายดีกว่า
เรียบร้อ
เว้
ย
ยกูรู้งี้ก็เอารถไปทิ่มบ้านเลยจบๆไปสัตว์ แม่
อันนี้มันน่าจะรอมือนานแล้วล่ะ
ไม่มันอยู่มันอยู่เศรษฐีตัวเนี้ยไอ้สองตัวนี้มันอยู่เศรษฐีมาก่อน
ส่ง
น่าเอารถไปทิ่มบ้านเลยสัตว์